ขับ
ลูกขบวนหน้ากระดานแบบ UN ประจำที่
ช่างภาพ ประชาสัมพันธ์ และจ่ากอง กำลังต่อไปจะแบ่งเป็น3หมวดนะครับหมวดละ54นายนะครับ ประกอบไปด้วย หมวดที่1หมวดที่2และหมวดที่3แต่ละหมวด จะจัดกำลัง เป็นดังนี้นะครับ
102
ผู้บังคับ
102
หมวดนะครับ1นาย
แยกเป็นหมวด
ต่อไป
ปฏิบัติ
จะเป็นบก.หมวดนะครับจะมีทั้งหมด5นายประกอบด้วย สื่อสาร พยาบาล พลขับ ช่างภาพ
102
และคนยิงแกะ
แยกเป็นหมู่ ปฏิบัติ
อันนี้ก็
ในแต่ละหมวดจะมีทั้งหมด4หมู่นะครับ
102
ใน1หมู่มีทั้งหมด12นาย
แยกเป็นชุด ปฏิบัติ
12นายประกอบไปด้วย
102
ผู้บังคับหมู่
แยกเป็นคู่ตรวจ
หัวหน้า
ปฏิบัติ
ชุดที่1หัวหน้าชุดที่2
102
และกำลังพล
รวมเป็นชุด
อีก8นายประกอบด้วยหมายเลข1หมายเลข2หมายเลข 3หมายเลข 4
ปฏิบัติ 102 รวมเป็นหมู่
หมายเลข 5หมายเลข6หมายเลข7และหมายเลข8 ส่วนคนสุดท้าย
ปฏิบัติ 102 รวมเป็นหมวด
คือพลขับ
ปฏิบัติ
เมื่อประกอบกำลังเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว1กองร้อยจะมีทั้งหมด170นายครับผม
102รวมเป็นกองร้อย ปฏิบัติ
อันนี้ก็
ปัจจุบันนี้นะครับ
เป็นการโชว์
คือการ แสดงกำลังของ
ควบคุมฝูงชนแบบ UN นะครับ
กองร้อย2ในหัวข้อการฝึก
102เดิน5 เมตร
แบบ UN นะครับ
ปฏิบัติ
ประโยชน์ของการฝึกแบบ UN เพื่อ ใช้ในการผลักดันฝูงชน เมื่อมีฝูงชนนะครับอยู่ในพื้นที่
102ถอย5 เมตร
กองร้อยควบคุมฝูงชนชุดค2นะครับจะเป็นชุด
ปฏิบัติ
ผลักดันฝูงชนนะครับเพื่อ ให้เป็นมาตรฐาน ในการปฏิบัติ ในการควบคุมฝูงชนนะครับ
102วิ่ง5 เมตร ปฏิบัติ
ประโยชน์ต่อไปเพื่อลดความรุนแรงที่อาจจะเกิดขึ้นได้
102ถอย5 เมตร
ประโยชน์ข้อที่ 3นะครับ
เนี่ย
ไม่รู้ว่าไหนนะ
ชุดควบคุมฝูงชน UN นะครับสามารถ
อันนี้ป่ะ
นี่
ยืดหยุ่น และปรับตัวได้ตามสถานการณ์
แม็ก
แบ็คสองอันเลยเนี่ยอันไหนวะ
102 ลุก5 เมตร
ไม่รู้ว่าเคยกิน เจาะยังไง
ปฏิบัติ
จะมาหลายแก้วยังวะ
การเจาะ
เจาะครั้งเดียว
เอออาจจะอันนี้
น่าจะเนี่ย
102ถอย5 เมตร ปฏิบัติ 102ลุกสลับปะทะ ปฏิบัติ
การลุกคือการ เข้าไปถึงที่หมายแล้วก็ไม่ต้องกลับมานะครับหรือลุกเอาพื้นที่นะครับ
102ถอย 5 เมตร
การสั่งกลับก็จะเป็นลักษณะเป็นถอยนะครับ ส่วนคำว่าสลับปะทะก็คือจะแยกเป็นชุดนะครับหนึ่งหมู่จะประกอบกำลังด้วย
102
กัน2ชุดนะครับ
กดดัน5 เมตร
ก็คือชุดที่1และชุดที่ 2นะครับ
ปฏิบัติ
ส่วนการกดดันนั้นนะครับ เมื่อไปถึงจุดแล้ว ก็จะถอยกลับมานะครับเราไปเพียงเพื่อกดดันเท่านั้นนะครับในหลักการทำความเข้าใจง่ายๆนะครับ
กดดันสลับปะทะ
กดดันสลับปะทะก็จะแบ่งเป็นชุดนะครับชุดหนึ่งเข้าไปกดดันครับ แล้วการผลักโล่ ชุดหนึ่งกลับเข้ามาชุดหนึ่งค่อยไป
102ป้องกันทางขวา ปฏิบัติ
การยืดหยุ่นนะครับเมื่อฝูงชน
102
อยู่ทิศทาง
ป้องกันทางซ้าย
ฝั่งซ้ายฝั่งขวา
ปฏิบัติ
ด้านหน้าด้านหลังนะครับก็จะมีการแปรขบวนชุด ควบคุมฝูงชนครับชุด UN ครับเพื่อยืดหยุ่นกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นณปัจจุบันทันด่วนครับ
หมวด1หมวด3ป้องกันซ้ายขวา ปฏิบัติ102ขยายปีกซ้ายขวา ปฏิบัติ หมวด1หมวด3หนุนตอนนอกหมวด2ปฏิบัติ
เห
ส่วน
ตุผลที่มีการหนุนตอนนอกนะครับหนึ่งเข้าไปเสริมกำลังนะครับของกองกำลังอีกแบบหนึ่ง
ทางขวานะครับ เป็นฝ่ายกำกับ เป็นพจวส่วนหน้า
สองคือเป็นเรื่องของพื้นที่จำกัดนะครับ
ประกอบด้วยผู้บริหารเหตุการณ์นะครับ
ในการเข้าระงับ
สำหรับในการ
ฝูงชนนะครับ
ปฏิบัติหน้าที่จริงนะครับหน้าจุดตรงนี้จะประกอบไปด้วยนะครับผู้บัญชาการเหตุการณ์นะครับเช่น ผู้กำกับนะครับ หัวหน้าสถานีนะจุดนั้นๆหรือ
102
ผู้บังคับการ
แยกเป็นหมวด
พื้นที่ของพจวนั้นๆนะครับหรือ นะครับผู้บัญชาการนะครับ ในพื้นที่ของภาคนั้นๆนะครับประกอบไปด้วยนะ
102
กำลังพลนะครับ
แยกเป็นหมู่
สป
ปฏิบัติ
พนักงานสอบสวนนะครับชุด EOD พิสูจน์หลักฐาน นะครับชุดปภชุดกู้ภัย
102
นะครับ
แยกเป็นชุด
ชุด
ปฏิบัติ
สุขาภิบาลนะครับ ชุดท้องถิ่นนะครับเพื่อช่วยสนับสนุนในการ
102
ปฏิบัติงานของ
แยกเป็นคู่ตรวจ
เจ้าที่ตำรวจเรานะครับ
ปฏิบัติ
รวมถึงนะครับ พนักงานสอบสวนในการ
พลกระบอก
รับตัวผู้ต้องหา
เปลี่ยนพลโล่ ปฏิบัติ พลกระบอก เปลี่ยนพลโล่ ปฏิบัติ พลกระบอก พลกระบอกหน้าพลโล่ ปฏิบัติ
แล้วก็ต่อไปนะครับจะเป็นการ
พลกระบอก
โจมตีกระบอก
ตีเจ็ดท่าติดต่อประกอบการเคลื่อนที่ พลโล่ คุ้มกันพลกระบอกเข้าที่ปลอดภัย ปฏิบัติ102ถอย5 เมตร ปฏิบัติ102รวมเป็นชุด ปฏิบัติ102จับกุมแบบที่1ปฏิบัติ
ลำดับต่อไปจะเป็นการจับกุมนะครับผู้ก่อเหตุในรูปแบบที่1จับแบบล็อกแขนนะครับ
พร้อม ถอย
ในชุดจับกุมนะครับจะมีชุดคุ้มกันก็คือโล่นะครับทุกครั้งในการจับ
102
เพื่อความปลอดภัยของ
จับกุมแบบที่ 2
เจ้าหน้าที่ชุดคฟครับ
ปฏิบัติ
จับรูปแบบที่2นะครับก็คือการจับล็อกแล้วก็ยกตัวนะครับ ยกตัวขึ้น
พร้อม ถอย102จับกุมแบบที่3ปฏิบัติ
การจับกุมแบบที่3ก็คือการจับกุมแบบพลิกโล่นะครับเมื่อผู้ก่อเหตุมาก่อกวนนะครับ เจ้าที่ชุดกขนะครับจะพลิกโล่ทำการจับกุมครับ
102จับกุมแบบที่สี่ ปฏิบัติ
การจับกุมแบบที่4นะครับก็คือผู้ก่อความวุ่นวายนะครับไม่ยอมลุกไม่ยอมปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าหน้าที่นะครับ
พร้อม ถอย
จะทำการจับกุมแบบหักข้อมือนะครับ
102ช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ
ลำดับต่อไป
ปฏิบัติ
จะเป็นการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บนะครับ กรณีมีผู้บาดเจ็บนะครับชุดควบคุมฝูงชนนะครับจะช่วยเหลือนะครับโดยการ
พร้อม
อุ้มนะครับ
ถอย102รวมเป็นหมู่ ปฏิบัติ
ต่อไปเมื่อฝูงชนนะครับเพิ่มมากขึ้นการจับกุม
102จับกลุ่มระดับหมู่
จากเป็นชุด จะจับเป็นระดับหมู่ครับ
ปฏิบัติ
ต่อไปเป็นการสาธิตการจับกุมในระดับหมู่ครับ
พร้อม ถอย102รวมเป็นหมวด ปฏิบัติ
ลำดับต่อกลุ่มในระดับหมวดนะครับ
102จับกลุ่มระดับหมวด ปฏิบัติ
ในการถอยนะครับจะใช้ การถอย ด้วยปลายเท้านะครับเพื่อป้องกันการเสียหลักของเจ้า หน้าที่ชุดคขครับ
102รวมเป็นกองร้อย ปฏิบัติ
ลำดับต่อไปจะเป็นการจับกุมในระดับกองร้อยนะครับเมื่อฝูงชนนะครับ มีจำนวนมากขึ้นนะครับการเข้าจับกุมจึงต้อง ปรับเป็นรูปแบบของกองร้อย
102จับกุมระดับกองร้อย ปฏิบัติ
กองร้อยหลักส่วนใหญ่นะครับจะป้องกันนะครับป้องกัน ฝูงชนนะครับ เป็นชุดคุ้มกันนะครับ
101ลุก กลับหลังหัน